ครับผมสวัสดีตอนประมาณ 5 ทุ่มนะครับ วันนี้ผมจบงานแล้วนะครับ ผมวิ่งตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ จนถึงประมาณ 5 ทุ่มครับ ก็วิ่งได้ประมาณ 13 หรือ 14 ชั่วโมงนะครับ ทำไปได้ 26 ออเดอร์นะครับ รวมกันก็ 800 กว่าบาทครับ ไม่นับทิปนะครับ ประมาณ 900 ได้ครับ ประมาณ ถือว่าโอเคครับ ฝนตกนิดนิดหน่อยครับ ช่วงบ่ายนะครับ นั่นก็คือปกติเลยครับ ออเดอร์สุดท้ายร้านหวันเย็นไอซีฟู้ดนะครับ มาส่งที่พฤกษาวิวการ์เด้นโฮมนะครับ การ์เด้นนะครับ การ์เด้น ก็อยู่ในป่ายางนะครับ โครงการนี้ ตอนนี้หมอกลงเต็มลงมากเลยครับ ที่ผมอยู่ที่แต่ในป่ายางนะครับ หมอกลงมาเต็มมากเลยครับ วันนี้ไม่ได้งานเอ็กเพรสนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานฟู้ดนะครับ ไปส่งไกลสุดก็แถวป่าค้อนะครับ หมู่บ้านพรหมพันธ์ครับ ได้ 91 บาทนะครับ ลูกค้าฝากซื้อเบียร์ด้วยครับ สามขวดนะครับ ก็ไม่ทิปก็ไม่ให้ครับ <laughs> ก็ถือว่าทำบุญไปนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ ถ้ามีเวลาถึงเที่ยงคืนนะครับ อันนี้พอแล้วครับ ได้เกือบ 900 แล้วครับ ไว้จ่ายหนี้นะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับผม พรุ่งนี้มีงานในเข้า
ขยันจริง
อ๋อ
ลบมาได้แล้ว
ได้ได้ เนี่ย กี่รอบไป กี่รอบไป
อย่าเอาเพื่อนป้าดำ ตี 3 ตี 4 ยังวิ่งอยู่ ไม่เอานะ
ไม่ ไม่ ไม่
โอ้ ป้าดำโหดจริง
กี่รอบไปไหนวะ โอเคครับ
ก็มันดีๆ ครับ
ครับ ครับ ครับ ทีมงานเว้ย เพื่อนตอนวิ่งเก็บเข้ามาทักทายนะครับ ตอนนี้เขาไปวิ่งรถแท็กซี่เลยครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ